mingamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pioneers of Pagonia นะครับก็เป็นแนวเกมการสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างอาณาจักรนะครับรูปแบบของตัวเกมอาจจะคล้ายๆเกม The Settlers ที่ผมเคยเล่นไปเลยนะเพราะว่าอันนี้เหมือนมีข่าวมาบอกว่าเป็นผู้พัฒนาเดียวกันเลยนะครับเรียกได้ว่า original มาทำเองเลยนะ อันนี้เหมือนจะเป็นเวอร์ชั่นของ Steam นะครับก็จะวางจำหน่ายบน Steam ประมาณสัก2เดือนข้างหน้านะครับก็คือวันที่13ธันวาคมนั่นเองนะ แต่ว่าเกม The Settlers ที่ผมเคยเล่นไปนะครับอันนั้นจะวางจำหน่ายบน Ubisoft Store กับ Epic Store นะครับไม่มีวางจำหน่ายบน Steam นะราคาเกม The Settlers ที่ผมเล่นไปก็เอาเรื่องอยู่นะครับโหเป็นพันเลยนะแต่ว่าเกมนี้นะครับ Pioneers of Pagonia ยังไม่ได้บอกราคานะครับต้องรอลุ้นในวันที่13ธันวานะ แต่ให้ผมเดาก็เดาว่าประมาณไม่เกินสัก500นะเกมนี้นะครับน่าจะไม่เกินนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเล่น The Settlers นะครับก็ลองมาจับตามองเกมนี้ก่อนก็ได้นะครับคือมันคล้ายๆกันเลยนะมาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเหมือนหรือว่าแตกต่างกับ The Settlers ยังไงนะครับผมขอเลือก map Dry Rock Map แล้วกันนะ ไปลุย โอเคมาแล้วนะครับ ก็มาถึงก็มีเรือมาให้ลำหนึ่งเลยนะครับ เป็นลำเบ้อเริ่มเลยนะ เหมือนว่าจะเป็นการอพยพมานะครับ ก็ดูคล้ายๆ story เดียวกับ The Settlers เลยนะ คล้ายๆนะครับ ส่วน map ก็ค่อนข้างคล้ายนะ การยึดดินแดนนะครับ จะเป็นแบบ เหมือนเป็นหินนะ หินยึดเขตแดนนะครับ คล้ายๆเลย ภาพของตัวเกมผมว่ามันก็สวยคนละแบบนะครับ เกมนี้จะดูค่อนข้างคมชัดนะ ดูใบไม้ดิ คมชัดดีนะครับ แต่ว่า The Settlers มันจะแบบเหมือนเบลอๆนิดนึง แต่มันก็ดูสมจริงดีนะ ภาพคล้ายๆกันครับ ภาพคล้ายๆกัน กราฟิกคล้ายๆกันนะ สวยคนละแบบ โอเค เดี๋ยวเราลองมาสร้างเมืองดูซิ เป็นยังไงนะครับ ก็นี่คือ quest นะครับ เขาบอกว่าให้สร้างเป็น Explorer Hut นะครับ ก็คือกระท่อมนักสำรวจ แล้วก็ guard tower นะครับ ส่วนทรัพยากรด้านบนหูค่อนข้างเยอะเลยแฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ เริ่มจากทางซ้ายบนแล้วกันนะครับ ซ้ายบนน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เกาะทั้งหมดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ area ทั้งหมดที่เคลมไปแล้วมีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ประชากรอุ้ย329 คนเลยเหรอ อยู่บนเรือลำนี้นะ <laughs> ขนมายังไงอะเนี่ย อุ้ยเรือขนได้ตั้ง500เลยนะครับ มาอย่างเยอะอะ แล้วก็แบ่งตามอาชีพให้แล้วนะครับ มีคนก่อสร้างคนขนของนักขุด ช่างก่อสร้างช่างหลอม ช่างตีเหล็ก ขุดเหมือง farmer แยกให้หมดเลยนะ เยอะแยะเลยนะครับ ประชากรทั้งหลาย อันนี้ก็คือบ้านนะครับ ก็เรายังไม่มีบ้านสักหลังเลยนะครับ ตอนนี้อยู่บนเรือนะ อันนี้คือประชาชนนะครับ มีอยู่150 คน พวกคนก่อสร้างก็75 คนนะครับ Craft people ก็เป็นพวกคนที่ทำเกี่ยวกับการแปรรูปสินค้านะครับ การ craft ของต่างๆมีอยู่ 72 คน trader ยังไม่มีนะครับ ทหารมีอยู่ 20 นะ ส่วนด้านล่างก็เป็นประเภทแยกย่อยออกมานะครับ เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ตอนนี้ดินแดนเราเคลมไปทั้งหมดประมาณ 2.6% นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ตรงกลางทางขวาตรงนี้นะครับ ก็คือทรัพยากรต่างๆนะครับ ก็มีไม้ มีหิน มีเป็น mining ครับ น่าจะเป็นพวกแร่ต่างๆนะ อันนี้ของหายากครับ ทรัพยากรหายาก อันนี้ของมีค่า National Product นะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกทรัพยากรตามธรรมชาติเนอะ อันนี้ก็พวกอาหารนะครับ เนื้อสัตว์ พืชผักครับ เครื่องไม้เครื่องมืออาวุธ แล้วก็เกราะหรือว่าโล่นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีของแยกย่อยออกมาด้วยนะ ไม้ก็มีหลายประเภทนะครับ อันนี้เหมือนเป็นตอไม้ปะ softwood trunk ใช่ไหม เหมือนเป็นตอไม้ อันนี้เป็นคานครับ เป็นไม้ที่อาจจะ เอาพวก กิ่งก้านออกไปแล้วประมาณนั้น แล้วก็เป็นแผ่นไม้นะครับ แต่เป็น hardwood แฮะ หินก็แยกย่อยออกมานะหินมีเพียบเลยแฮะ อ๋อเกมนี้ใช้เป็นหินในการยึดดินแดนนะครับก็คือหินพวกนี้ เนี่ย border stone นะครับ หินกั้นดินแดน cut stone นี่ก็พวกแร่ต่างๆนะครับ copper ทองแดงถ่านหินเหล็กนะ silver bar silver coin อันนี้เป็นพวกอาหารปะอาหารกับน้ำดื่มนะครับ เนื้อสัตว์ยังไม่มีนะพืชผักก็ยังไม่มีนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือมีพลั่วอยู่10ค้อน12อาวุธก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างเมืองกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะก็เริ่มจากถนนแล้วกันนะครับ เฮ้ยถนนวางได้อิสระเลยนะ เจ๋งดีแฮะ ลองดูครับวางตามนี้ เดี๋ยวศูนย์กลางเมืองก็ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเป็นศูนย์กลางเมือง สร้างซะ อ๋อพอแบบวางปุ๊บก็สร้างเสร็จเลยนะครับจะไม่มีแบบพวกประชาชนมาขุด พวกก้อนหินหรืออะไรอย่างนี้นะครับไม่มีนะ ไอ้ตัวอะไรอ่ะ อ๋อกระต่าย <laughs> นึกว่าแฮมสเตอร์สียังเหมือน ผมสร้างประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยววางเป็น กระท่อมนักสำรวจครับ อันนี้กระท่อมนักสำรวจ กระท่อมนักสำรวจครับเดี๋ยวเราจะวางไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคสร้างหนึ่งที่ครับ แล้วก็ guard tower guard tower วางนี่แล้วกัน ลองดูซิเป็นไง เฮ้ยเรือมันลำใหญ่นะเนี่ย โหเรือลำเบ้อเริ่มเลยนะครับ ผู้คนก็เริ่มออกกันมาแล้วนะ ภาพตัวเกมก็คือค่อนข้างสวยนะครับมันคนละอย่างกับ The Settlers เนอะ อันนี้มันจะแบบดูเข้มๆนะครับดูคมๆเข้มๆแต่ว่า The Settlers จะเป็นแบบการ์ตูนนิดนึง สวยคนละแบบอ่ะก็ถือว่าสวยแหละ คนขนของมาก็คล้ายๆเลยแฮะ แต่ว่าถนนจะไม่เหมือนนะครับ UI มันค่อนข้างใหญ่ไปหน่อยเนอะผมว่า มีปรับไหม เล็กลงหน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ดูใหญ่เกินไปหน่อยนะเกะกะ <laughs> ถือว่างานดีครับ สวยอยู่สวยอยู่ นี่คนเริ่มสร้างก็เหมือนนะคล้ายๆเลยแฮะ อันนี้ให้ก่อสร้างอ๋อมีที่ตัดไม้ด้วย เดี๋ยวสร้างที่ตัดไม้ด้วยแล้วกันนะครับ Wood Cutting Hunt ก็วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนี่ย ป่าเยอะดี เสียบนี้ได้ครับ โอเค แล้วก็สร้างเหมืองหิน เหมืองหินน่าจะมาแถบนี้นะ หินตรงนี้นะครับ แต่ว่าแมปเรายังไปยึดไม่ได้นะครับ อาจจะต้องสร้างตัวสำรวจก่อนนะ ถึงจะไปยึดได้นะครับ อันนี้แคมป์คนงานก่อสร้างนะ เฮ้ยมันก็สวยดีแฮะ ก็ดูน่าเล่นนะครับ น่าเล่นพอกับ The Settlers เลยอะ ถือว่างานดี การเร่งเวลาก็เร่งไม่ได้นะครับ เหมือน The Settlers เลยนะ เร่งเวลาไม่ได้ เราก็ค่อยดูคนเขาสร้างบ้านสร้างเมืองกันไปแล้วกันนะครับ ผมชอบต้นไม้อ่ะ มันแบบมันเป็นใบๆเลยนะดูดิ อย่างสวย สร้างเร็วสร้างเร็ว ที่สำรวจเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเปิดแมปแล้วกันนะครับ มาทาง เหมืองก่อน อ่ะ น่าจะอย่างนี้ปะ สั่งงานไปแล้วนะครับ มีวงขึ้นนะ ต้องรอคนขนของมาก่อนอ่ะ เหมือนว่าตัว สำรวจต้องการเป็นอาหารนะครับ อาหารให้นักสำรวจนะ นี่ไง ขนมาแล้ว คนหนึ่งก็แบกได้1ชิ้นนะ มีรถเข็นไหม <laughs> เข็นให้ไวเลย แล้วนักสำรวจก็จะหยิบอาหารไปนะครับ ไปสำรวจเลยปะ นี่ไง เขาก็จะเดินไปสำรวจนะครับ เจ๋งว่ะ เจ๋งอยู่นะ เจ๋งอยู่ set focus อ่ะ ขยับไปนิดนึง ตัดต้นไม้ทั้งหมด ตัดต้นที่โตแล้วก่อนก็พอนะครับ นักสำรวจเนี่ยดูซิ อ๋อ นี่ไง เหมือนเดินมากินข้าวอ่ะ <laughs> เปิดแมปยังไง เดินทะลุไปแล้วนะครับ แมปก็จะเห็นได้กว้างขึ้นนะ เปิดแมปได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับไอ้ guard tower เขาให้สร้าง2อันนี่หว่า อีกอันนึงงั้นสร้างไว้ฝั่งนี้แล้วกัน อ่ะถนนขยายมา โอเคอยู่ตรงนี้เลย guard tower ที่เก็บของ เดี๋ยวเราเก็บไว้ เฮ้ยมันอันเล็กจังอะ อันน้อยจัง <laughs> อย่างเล็กเลย แต่ว่าตอนนี้คือใช้ตัวเรือเป็นที่เก็บของนะครับตอนนี้ Guard tower ก็เป็นตัวป้องกันเมืองนะ ตามวงนี้นะครับ อ๋อนี่ไงขยายแล้วปะ อ๋อขยายเขตแล้วแฮะ ใช้ guard tower ในการขยายเขตนะครับเกมนี้ ปล่อย auto ไปแล้วกันนะ เดี๋ยวอันนี้อาจจะมาเคลมข้างบนก็ได้ เคลมพวกเหมืองหิน เหมือนแบบไปตอกหมุด ที่ดินน่ะประมาณนั้น <laughs> ขนมาเร็วเข้า ฝั่งนี้ก็มีกาดมาขยายแผนที่นะ ขยายดินแดน ต่อคิวกันเลยแฮะ การหาอาหารเขาให้เป็นกระท่อมล่าสัตว์นะครับ กระท่อมล่าสัตว์อ่ะตัวนี้ เฮ้ยฝั่งนี้เยอะนะ สัตว์เพียบเลย งั้นเราวางไว้แถบนี้แล้วกัน โอเคกระท่อมล่าสัตว์ครับแล้วก็ ถนน การตัดไม้ได้เป็นกิ่งไม้ด้วยแฮะ มีกิ่งไม้กับท่อนซุงนะครับ อ๋อกิ่งไม้เป็นไฟวูด ต้นไม้ก็โล่งแล้วนะครับฝั่งนี้ โล่งเลย เฮ้ยสีฟ้าในแมปคืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นแร่ครับตรงนี้ เป็น copper silver โหเดินมาไกลจัง ถ้างั้นผมว่าเดี๋ยวเรามาเซต การเคมไว้ ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> จะได้เอาพวกหินนะ เดินไปฝั่งนู้นเร็ว ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีหินนะครับ ส่วนใหญ่เป็นการล่าสัตว์ ล่าหมูป่า ล่ากระต่าย โอเค นี้เสร็จพอดี ก็ออโต้ไปแล้วกันถ้างั้น อันนี้ เดี๋ยวเปิดแมปลองมาทางฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับ ตรงกลางเหมือนเป็นภูเขาใหญ่เบ้อเริ่มเลย quest ต่อมาให้สร้างเป็น Wood Workshop นะครับ Wood Workshop โหกว่าจะหาเจอ Wood Workshop เดี๋ยวสร้างไว้ด้านหลังแล้วกัน แล้วถนนมาต่อแล้วกันนะครับ เอ้ยไม่ก็ตรงนี้ก็ได้ โอเค สร้างเหมืองหินเนอะเหมืองหินยังไม่ได้สร้างเลย เหมืองหิน มันต้องรอมีของก่อนอ่ะ อาจจะขึ้นมาบนนี้ การหาอาหาร หาของป่าไปก่อนแล้วกันถ้างั้น ตรงนี้แหละ มีเบอร์รี่อยู่2พุ่มนะครับ วงการทำงานก็ค่อนข้างใหญ่นะ งั้นเก็บตรงนี้แล้วกัน ใกล้ๆ อ้าว เบอร์รี่หายเลย <laughs> เรียบร้อย เราสร้างที่เก็บเบอร์รี่แล้วนะครับ ต่อไปก็สร้างที่ทำอาหารแล้วกันนะ แต่เป็นที่ทำอาหารสำหรับพวก explorer นะ นักสำรวจ ตรงนี้ได้ไหม ฝั่งนี้วางไม่ได้แฮะ โหแมปไปนู่นเลย ภูเขาทั้งนั้น โอเค เหมืองน่าจะสร้างได้แล้วนะครับ ข้างบนได้ไหม ได้ตรงนี้แฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ เอาทางเดินนั้นปิดไปแล้ว อ้อมงี้ได้ งั้นเดี๋ยวอ้อมมา ด้านหลังนี้แล้วกัน ทางนี้ก็เชื่อมนี่ได้ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวลองวางสร้างบ้านไว้ก่อนแล้วกันนะ บ้านวางไว้ อ่ะ ศูนย์กลาง ใจกลางเมือง เขาจะสร้าง3หลังนะครับ อ่ะ วางนี่เลยแล้วกัน 3หลัง เรือนี่คนขนของอย่างเยอะเลยนะครับตอนนี้ ขนของลงกันเพียบเลย คนก็ออกมาเรื่อยๆนะ เยอะจัดๆ ขนของไปเลย ขนของไปเลย ตอนนี้ก็ปล่อยเวลามาได้ประมาณนึงแล้วนะครับ เมืองยังสร้างไปไม่ถึงไหนเลยนะครับเกมค่อนข้าง slow life เลยนะ แต่ผมชอบการขนของการหยิบของเขามากเลยนะครับ การแบบพวกแอนิเมชันต่างๆอ่ะ มันดูเหมือน Settlers เลยนะครับ คล้ายๆเลยนะ อย่างการตัดไม้นะครับ การทำ sawmill ตรงเนี้ย ก็คือแบกท่อนซุงมานะครับ แล้วก็มาเลื่อย เนี่ยก็มีแบบแอนิเมชันให้ดูนะครับ เจ๋งดีอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับ ดูเขาเลื่อยไม้ หยิบท่อนซุงมาแล้ว หยิบปุ๊บเอาไปเรื่อย ส่งต่อครับส่งต่อหน้าที่ <laughs> เลื่อยซะ โหโยนงี้เลยเหรอ <laughs> ก็ได้เป็นแผ่นไม้มานะครับ แต่เราก็สามารถเลือกสั่งทำได้นะ ว่าจะให้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ไปลงเก็บของป่านะครับเบอร์รี่นะ เก็บเบอร์รี่กันเพียบเลย อันนี้ก็ขุดหินนะครับ ขุดหินต้องทำเป็นหินยึดเขตด้วยนะตอนนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ ยึดเขตหมดแล้ว แล้วก็ตรงกลางครับทำอาหารนี่ อาหารนักเดินทาง โหไฟวุฒมีเพียบเลยนี่หว่า <laughs> แต่ว่าเนื้อไม่ค่อยมีนะ อ๋อเนื้ออยู่ข้างนอก วางบนดินกันเลย ตอนนี้ก็ล่าสัตว์นะครับสัตว์หมดแล้วมั้ง ธงเหลือง <laughs> สัตว์หมด เฮ้ยนี่มีกวางอยู่ครับข้างหลัง ไปล่าเลย แต่ยังไม่เจอศัตรูนะ ฝั่งนี้ก็เป็นป่าเพียบเลยนะครับ โอเคครับผมว่าเดี๋ยวเราเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะเป็นตัว demo เอามาป้ายยากันนะครับก็โดยรวมนี่ก็ถือว่าน่าเล่นดีนะครับผมว่าค่อนข้างน่าเล่นนะ แต่ว่าข้อเสียที่ผมเจอคือมันรู้สึกช้าไปนิดนึงนะครับ มันช้าไปหน่อยนะ ถ้าเทียบกับ The Settlers ผมว่า The Settlers มันน่าจะวิ่งไวกว่านะครับเกมจะเดินไวกว่านิดนึง อันนี้เกมมันเดินค่อนข้างช้าเลยนะครับ Slow life จัดๆเกมนี้ แต่ภาพตัวเกมก็พอๆกันนะครับสวยคนละแบบ เกมนี้มันจะแบบคมชัดดีนะครับเกมนี้คมชัดมากๆเลย แต่ The Settlers มันจะเหมือนเป็นการ์ตูนนะในเทพนิยายนะครับ ประมาณนั้น ดูน่าเล่นดีคล้ายๆนะครับ เดี๋ยวตัวเต็มมาก็น่าจะซื้อนะครับเกมนี้ ดูกันยาวๆครับ แต่ก็เดี๋ยวสำหรับการป้ายยาเกมนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย